Mission start! Thank you.
Bonjour. เฮ้ พร้อมโจมตีแล้ว ลุย Bonjour. เฮ้ ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
Mission complete! Mission start! Thank you.
Bonjour. เฮ้ มังชู เฮ้
Thank you.
มังชู เฮ้ พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
Thank you.
แรงสังหารขั้นสุดยอด
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
Mission complete. Mission start.
มังชู เฮ้
ต้องอดอาหารแล้ว
เฮ้ย พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
ต้องอดอาหารแล้ว
แรงสังหารขั้นสุดยอด
Mission complete!
อาหารรสอึก <laughs> เดี๋ยวก่อนเอมี่ ฉันมีของดีจะให้เธอ
มาไหมนี่อีกแล้วเหรอ
อืม อะไรนะ
เฮ้ยดีใจหน่อยสิเอมี่ ขอเพียงเราอดทนอีกนิดก็จะพบคำตอบของปัญหาแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นเหรอเอมี่
ขอโทษทีที่ฉันเสียมารยาท แม่ของฉันก็เคยพูดเหมือนกัน แล้วจู่ๆฉันก็คิดถึงแม่ขึ้นมานะ
ไม่เป็นไรนะ ไว้พวกเราจัดการธุระพวกนี้เสร็จ เธอก็จะได้กลับบ้านไปกอดแม่แล้วล่ะ
แม่ฉันจากไปด้วยอาการป่วยตอนที่ฉัน5 ขวบ
เออ ฉันเสียใจด้วย เอมี่
ไม่เป็นไร พวกคุณได้ให้ของขวัญที่ล้ำค่ากับฉันแล้ว ขอบใจมาก
ของขวัญอะไรกัน ถ้ามีโอกาสจะให้สิ่งที่ดีกว่านี้ให้นะ
ไม่สิ นี่คือครั้งแรกที่ได้รับของขวัญจากเพื่อน หรือพูดได้ว่าฉันไม่มีเพื่อนที่แท้จริงเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก ทั้งที่เธอน่ารักขนาดนี้
ขอบใจ แต่นี่คือความจริง เพราะแม่จากฉันเร็วเกินไป พ่อก็เลยยุ่งมาก ฉันจำเป็นต้องเรียนรู้หลายอย่าง ถึงจะสามารถแบ่งเบาภาระของพ่อได้เร็วขึ้น เพราะแบบนั้น ฉันก็เลยไม่มีเพื่อน ถ้าอิชทาไม่ได้จากไป บางทีเธออาจจะกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน
ถ้างั้นตอนนี้เธอก็มีแล้ว
เพราะทุกคนจะบอกความลับภายในใจให้เพื่อนแท้ของตัวเองฟังเท่านั้นไงล่ะ
ใช่แล้ว เธอบอกพวกเราเยอะแยะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเธอคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
อย่างนี้นี่เอง